สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรัก จุกรูจุกรูสวัสดีพี่น้องที่เคารพรัก นะครับมาพบกันยามเย็นนะฮะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ทุ่ม 13 นาทีนะครับ กับพบกับทนายคลายทุกข์นะฮะ ก็เรียนเชิญครับพี่น้อง นะครับท่านใดว่างก็เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วก็มา พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ผมจัดรายการอยู่ในเคหสถานบ้านพักนะฮะ นะครับก็ไม่ต้องสวม นะครับหน้ากากอนามัย ผมจัดรายการ นะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนเข้ามา ได้นะครับเรียนเชิญครับ ใครสนใจ ข้อมูลข่าวสาร ก็เรียนเชิญนะครับ รอเพื่อนกันสักแป๊บเดียวนะครับ สักแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะได้เข้ามากันนะครับสวัสดี TikTok YouTube Facebook ทุกท่านนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องท่านใดสนใจ นะ ข้อมูลข่าวสารก็ เชิญครับ นะครับเรียนเชิญเข้ามานะครับ นะครับก็เรียนเชิญนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ มีข่าวสารบ้านเมืองอะไรบ้างก็ลองมาพูดคุยกัน นะครับสวัสดีนะครับ นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารก็มีแต่เรื่องโควิด นะมองซ้ายก็โควิดขวาก็โควิด นะมีคนตายมีคนเจ็บคนป่วย นะครับนะรัฐบาลก็ทำงานหนัก ส่วนจะหนักพอหรือจะเร็วพอ นะครับหรือไม่ก็พี่น้องประชาชนก็ตัดสินกันเอาเอง ก็วันนี้ก็มีข่าวเรื่อง นะคุณฮาร์ทนักร้องชื่อดัง นะ ก็ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 นะครับเพราะฉะนั้นการพูดการจาอะไรของพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวัง นะครับ นะพูดจาหมิ่นเมสถาบันทั้งหลายก็ได้รับหมายเรียกหมายศาล นะครับก็หลายคนก็ได้รับหมายเรียกหมายศาลกันไปทั่วหน้า นะครับก็หวังว่า FC ทนายคลายทุกข์คงไม่โดนคดีหมิ่นสถาบันนะครับเพราะว่า เพจทนายคลายทุกข์ไม่ใช่เพจล้มเจ้าก็พูดกันทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆที่มันจะติดคุกติดตารางเนี่ยขณะนี้หน่วยความมั่นคงเขาก็ดูอยู่ นะครับในเพจทนายคลายทุกข์นี่ก็เยอะแยะ ทหารตำรวจเต็มไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะแสดงความคิดเห็นที่มัน หมิ่นสถาบันเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังจะติดคุกติดตารางก็ฝากไว้ นะครับ จะแซวจะแซะอะไรต่างๆก็ต้องคิดกันให้ดี ด้วยความเป็นห่วง นะครับวันนี้ก็ทางรัฐบาลเขาก็ประกาศมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะแป๊กแอคหลุม บัญชีอวตาร บัญชีปลอมบัญชีเท็จ เขาก็สามารถดำเนินคดีได้นะครับ นะใครจะท้าทายอำนาจรัฐก็แล้วแต่ท่าน แต่ทนายคลายทุกข์เป็น เพจกฎหมายก็คงจะไม่แนะนำนะ ใครเป็นพวกอวตารพวกแอคหลุม นะเขาบอกแล้วว่า มันไม่รอด นะครับนะก็แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะอยากอยู่ในคุก นะครับคนอยากอยู่ในคุกอยากจะ ทำอะไรที่มันหมิ่นสถาบันมันก็เรื่องของท่านผมคงไม่ได้สนับสนุนเพราะว่าผมเป็นทนายความแอคหลุม เฟซปลอมไม่รอดนะครับ ขณะที่ผมจัดรายการอยู่นี่ก็มีเจ้าที่ของรัฐบาลก็ดูอยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชน นะครับอย่าไป แสดงความคิดเห็นที่มันละเมิดสถาบัน มันสุดท้ายติดคุกแล้วมันก็ไม่ได้อะไรแล้วครับ ใครจะไปเยี่ยมเราติดคุกติดตาราง อนาคตก็จบเพราะฉะนั้นก็คิดกันให้ดี นะครับนะเพจผมนี่ก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐมาดูแลอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเพจการเมืองเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นเรื่องอื่นไป วิพากษ์วิจารณ์นายกรองนายกรัฐมนตรีวิจารณ์โดยสุจริต ก็คงไม่มีใครเข้ามาจับ แต่ถ้าไปโพสต์หมิ่นเมสถาบันก็ได้รับหมายเรียกไป นักร้องคนดังล่าสุดคุณฮาร์ทก็ได้รับไปแล้ว โดนพรบคอมโดนมาตรา 112 ไป นะครับคดีแบบนี้โทษมันหนัก ขั้นต่ำก็3 ปีสูงสุดก็15 ปีไป นะครับ นะพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรเนี่ย เราจำเป็นไหมมีที่ต้องไปพูดเรื่องสถาบันมันมีเรื่องอื่นเยอะแยะ ข่าวลงข่าวลือทางทวิตเตอร์ คนรีทวิตเป็นล้านเป็นแสน นะข้อความหมิ่นเมวันข้างหน้าติดคุกติดตารางคุ้มหรือไม่ก็ฝากพี่น้องคิดเอาเองนะ ผมเองก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะก็มีคนถามมาเรื่องข่าวลือข่าวอะไรต่างๆนะคุณอยากแสดงความคิดเห็นก็แสดงไปก็ผมบอกว่าขณะที่คุณกำลังแสดงอยู่เนี่ย นะครับ นะขณะที่คุณกำลังแสดงอยู่เนี่ยมันก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขาก็ดูแลอยู่แล้วเขาก็แคปไปแล้ววันหน้าคุณก็ต้องติดคุก ก็มีหลายคนที่ติดคุกเรื่องหมิ่นสถาบันน่ะมาปรึกษาผม ผมก็บอกว่ามันสู้คดียากคดีแบบนี้ก็ติดคุกรับสารภาพไปขั้นต่ำก็โดนไป นะโพสต์ทีก็3 ปี นะครับมีมาปรึกษาผมเนี่ยผมก็บอกมันสู้คดียาก เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ ทั้งแซะทั้งแซวทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความเสี่ยง นะ คุณฮาร์ดเนี่ยก็โดนไปแล้ว นะครับอันนี้คือเรื่องแรก ที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือเรื่องการโพสต์การอะไรที่หมิ่นสถาบันว่ามันจะไม่คุ้ม นะมีเรื่องอื่นเยอะแยะ คุณจะวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่ลุงป้อมสามปออนุทิน คุณก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่ใช่ไปใส่ร้ายเขา ก็ไม่มีความผิดแลมโบ้เขาก็คงจะไม่มาแจ้งความสนธิยาก็คงจะไม่ มาแจ้งความ คงไม่มีใครมาแจ้งความคุณ นะแต่ละคดีที่เขาไปแจ้งความเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแรงเขาถึงจะไปแจ้งความเขาด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายเขาก็เล่นคุณ นะครับไม่ว่าจะเป็นนายกรองนายกอนุทิน นะเขาก็ไปแจ้งความมันก็ฝากกันไว้ นะครับเพจทนายคลายทุกข์ไม่ใช่เป็นเพจที่คนดีทำถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นใครที่ใช้เฟซปลอมอย่าไปคิดว่ารอด เขาบอกวันนี้แล้วไม่รอดครับเขาเจาะถึงหมด นะเอาเรื่องอื่นดีกว่านะพี่น้องนะ ข่าวลือข่าวอะไรต่างๆนี่มันไม่เกิดประโยชน์หรอกมันอาจจะมันคุณไปโพสต์ นะครับ นะ มันแป๊บเดียวคุณก็สะใจนะ ได้ไปพาดพิงคนนั้นคนนี้สุดท้ายคุณติดคุกมันไม่ได้อะไร นะครับก็ด้วยความเคารพนะ ขจับเข้าใจนะครับอันนี้ก็ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบทาง Facebook ก็ 2,300 นะครับYouTube 700 กว่าคน นะ ชัดเจนนะครับวิจารณ์รัฐบาลได้วิจารณ์การแก้ปัญหาโควิดได้ นายกไม่ว่าอะไรอนุทินไม่ว่าอะไรแต่อย่าไปบิดเบือนข่าวสารเขา เช่น กรณีพยาบาลนะ ที่อุดรธานีกับที่ไหนเนี่ยที่อะไรวะที่ลพบุรี นะไปเล่าปั้นแต่งเรื่องเท็จ เอาภาพปลอมอะไรมารวมกันนะครับแล้วก็บอกว่าฉีดวัคซีนแล้วเป็นแบบนั้นแบบนี้คือถ้ามันเป็นจริงเนี่ย คุณเอามาโพสต์ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาภาพ ของคนอื่นมาแล้วก็มาแต่งนิยายเอามารวมๆกันแล้วก็มาทำให้คนอื่นตกอกตกใจถ้าแบบนี้มันก็ต้องติดคุกติดตารางอะ แล้วเวลาคุณโดนแจ้งความจับแล้วคุณจะอย่าไปแหกปากอย่าไปเรียกร้องเพราะอะไรเพราะคุณสร้างเรื่องขึ้นมา ว่ามีคนนั้นคนนี้ไปติดไปฉีดวัคซีนแล้วมีผื่นขึ้น บางคนก็ นะมีปัญหาสมองบางคนตายมันไม่ใช่เรื่องจริงไงมันไอ้แบบนี้เนี่ย <coughs> ผมไม่เห็นด้วย นะครับแล้วพวกคุณโดนดำเนินคดีเนี่ยผมเห็นด้วยเลยคุณสมควรจะติดคุกติดตาราง แต่ถ้าเกิดว่า เป็นเรื่องจริงมาโพสต์ไม่มีความผิด หรือว่าบางครั้งคุณไม่อยากจะฉีดวัคซีน นะครับคุณไม่อยากฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ไม่มีใครเข้ามาบังคับคุณหรอกมันเรื่องของคุณไม่มีความผิดอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับนะ มันถ้าคุณไม่อยากฉีดก็เรื่องของท่าน นะครับเข้าใจนะถ้าคุณไม่อยากฉีดนะก็คงไม่มีใครบังคับคุณหรอก นะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากฉีดแต่คุณดันไปนำเสนอข่าวเท็จ เอาภาพเอาข้อมูลปลอมมาผสมปนเปกันอันนี้ไม่ได้ ฮะ นะครับวันนี้ก็มีการนำเสนอข่าวบิดเบือนคำพูดคุณหมอทวีสินโฆษก นะอะไรเขาเรียกอะไร โฆษกโควิดเนี่ย นะสบคหรืออะไรเนี่ย ก็ไปบิดเบือนเขา ทำให้นักวอลเลย์บอลไปด่าหมอทวีสิน นะครับหลายสำนักข่าวหลายช่อง ต้องออกมาขอโทษขอโพยเขาเช่นช่อง3ด้วยถ้าจำไม่ผิด ก็การนำเสนอข่าวหรืออะไรต่างๆเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอย่าไปตัดคำพูดเข้ามานะเนี่ยอย่างช่อง3นี่ก็โดนไปเห็นวันนี้ขออภัย คุณไปตัดมาคำพูดบางคำนะแล้วก็เสร็จแล้วก็พาดหัวพอพาดหัวปุ๊บเรียกแขก คนก็มาด่าหมอทวีสิน นะครับนะถ้าเขาพูดจริงไม่เป็นไรแต่คุณไปตัดบางตรงบางตอนมาเพื่อให้คนด่า นะครับนะไอ้แบบนี้มันก็ไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมกับหมอทวีสิน นะครับเพราะเขาโดนด่าไง นะครับเป็นสื่อมวลชนอะไรก็ต้องระวัง นะช่อง3นี่ก็ต้องระวัง นะสุดท้ายก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยเขา ยังโชคดีที่เขาไม่เอาเรื่องเอาราวเขาจบกันไป นะครับแต่บางคนวันนี้ก็ศรีสุวรรณก็เข้าทางนะ ศรีสุวรรณก็มีการไป ร้องเรียน สำนักข่าวไทย PBS นะครับเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอข่าวที่มันคลาดเคลื่อนก็ต้องระวังครับ ก็ฝาก ฝากพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย นะครับ ว่าการจะนำเสนอข่าวเนี่ยมันต้องเป็นไปตามความจริง เข้าใจนะครับ ระมัดระวังกันนะครับ แต่ก็อยากจะฝากรัฐบาลนะครับถ้าเขาขอโทษแล้วก็อย่าไปเอาเรื่องเลย นะเพราะรัฐบาลเองบอกว่าบ้านเมืองต้องการความสามัคคี ถ้าบ้านเมืองต้องการความสามัคคีเราจะไปแจ้งความจับเขาทำไม เขาขอโทษแล้วก็น่าจะจบนะครับอย่าไปอะไรเยอะเลย ก็ฝากนะครับบ้านเมืองก็ตอนนี้กำลังวิกฤตโควิดเนี่ย นะการแก้ของปัญหาของนายก ถามว่าประชาชนพอใจไม่พอใจ นายกก็ต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป นะคนด่านายกก็เยอะ คนชมก็มีอยู่บ้าง นะครับนายกก็ต้องใจกว้างๆครับ อย่าไปแจ้งความจับประชาชนเลย นะครับหลิวล้อก็เหมือนกันครับอย่าไปแจ้งความจับเขาเลย ก็ฝากไว้ นะครับ ไปทางไหนก็จะมีแต่เรื่องแจ้งจับร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับก็ฝากนะครับเอาทำความเข้าใจกันดีกว่า เห็นต่าง นะครับกับรัฐบาลเนี่ยไม่มีความผิดนะแต่ใส่ร้ายรัฐบาลมีความผิด นะครับ นะครับใส่ร้ายเนี่ยคือเอาความเท็จเนี่ยมีความผิดแต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ชอบนายกวิจารณ์บริหารแบบนี้ผมไม่ชอบไม่ดีเลยไม่เป็นไร นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ ก็เป็นห่วงกันว่าจะติดคุกติดตารางกันทั้งหมด นะครับ ขอถามหน่อยครับถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนมีความผิดไหมไม่มีครับ ไม่มีกฎหมายกำหนดความผิดแล้วแต่คุณนะ มีประเทศไหนบ้างที่ผู้นำแจ้งประชาชนมีครับสิงคโปร์ก็มี นะครับ หวย12 ล้านจะไปถึงไหนแล้วครับที่สกล ก็ถ้าไม่มีพยานหลักฐานไม่ได้สลากมาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ค้างแค่นี้ครับจบ นะครับ ใครอยากถามอะไรก็เรียนเชิญนะครับ ลุงตู่จะลาออกหรือไม่ครับอ๋อนะเขาคงไม่ลาออกแล้วครับ นะครับมีคนถามมาจากฉะเชิงเทรา นะครับ ญี่ปุ่นชัดเจน นะครับหลายๆที่นะฮะ ใครอยากถามอะไรก็เชิญนะครับถามสบายๆนะครับ นะครับคนดูทาง Facebook ก็ 2,800 นะครับ 2,900 แล้วนะฮะ นะ YouTube 1,200 TikTok รับใบแจ้งหนี้ค่าไฟใบเตือนค่ะเขาให้เวลากี่วันคะ ที่จะชำระอันนี้ผมไม่ทราบนะโดยทั่วไปในใบแจ้งหนี้เขาก็จะเขียนชัดเจนนะครับ นะครับว่ากี่วันคดีน้องชมพู่เป็นไงคดีน้องชมพู่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ก็ต้องรอกันต่อไปครูเป็นปรีชาเป็นยังไงบ้างครับ ครูปรีชาเขาก็ฎีกาคดีหวย30 ล้านไปแล้วอยู่ระหว่างฎีกา คุณทักษิณจะกลับประเทศไทยไหมก็คงกลับไม่ได้แล้วเขามีหมายจับ นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ นะใครมีอะไรที่อยากจะพูดอยากจะคุยก็เชิญ นะครับรายการของเราจะไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะ พี่ชายของอัพ VGB ฟ้องศาลปกครองหลังน้องตายเพราะ ส่งรักษาโควิด -19 ช้านะครับก็เป็นคดีแรกนะครับ ที่ว่า อัพ VGB ฟ้องศาลปกครองหลังน้องตายเพราะส่งรักษาช้าก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคดีนี้ นะ จะเป็นยังไงศาลจะตัดสินยังไงเกี่ยวกับเรื่องการรักษาช้า นะครับ นะครับก็ดูกันต่อไปครับ นะครับเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่4 ล้านกว่าบาทนะครับก็ดูกันต่อไปว่าศาลปกครองจะว่ายังไง นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ สนธิยาโล่ฟ้องอธิบดีศาลอาญาสอบเพนกวินโพสต์เฟซ พาดพิงสถาบันผิดเงื่อนไขการประกันตัวหรือไม่ นะครับสนธิยานะ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่า เพนกวิน พี่ไปโพสต์เฟซบุ๊ก หลังจากออกจากเรือนจำเนี่ย จะพาดพิงสถาบันหรือไม่ผิดเงื่อนไขหรือไม่ถ้าผิดเงื่อนไขก็ต้องกลับไปที่คุกตารางเหมือนเดิมนะครับ นะครับ กรมราชทัณฑ์เผยผลตรวจวิเคราะห์ หาเชื้อไวรัสใน เรือนจำกลางคลองเปรม 14 พฤษภา พบคนติดโควิด 506 คน พบเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ ผู้ต้องขัง 506 คน เจ้าหน้าที่2ราย นะครับ ก็น่ากลัวนะในเรือนจำ นะครับในเรือนจำนี่ก็น่ากลัว ก็ดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงจะแก้ปัญหายังไงในเรือนจำติดคุกเสร็จไม่พอมาติดโควิดอีก นะติดนานๆไม่รู้จะติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ติดคุกเสร็จติดโควิด เหลืออย่างเดียวติดเชื้อ นะครับ เปิดการเลือกตั้งนายกอบต.เมื่อไหร่ไม่ทราบครับ นะครับก็คงจะเร็วๆนี้ครับ นะฮะ ต้องรอประกาศนะไม่มีใครทราบได้ พักต้นลดดอกคืนลดได้ธนาคารประเทศไทย ประกาศมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ย่อย4กลุ่มก็เป็นเรื่องที่ดีนะ สำนักข่าวอิสราบอกจะมีการพักต้นลดดอกคืนลดได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เขากำลังจะหาทางช่วยประชาชนอยู่ นะครับก็มีทั้งบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลจำนำทะเบียนรถเช่าซื้อ นะ กู้ซื้อบ้าน นะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับคิดว่าอีกไม่นานก็จงจะมีข่าวดีว่าจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไร นะครับทำไมรัฐมนตรีไม่กล้าฉีดคนไหนไม่กล้าฉีดก็บางคนเขาก็บอกเขาก็มีเหตุผลของเขาก็แล้วแต่นะครับ เหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ย นะครับ นายกตัดพ้อรัฐบาลแก้โควิดอาจไม่ดีที่สุดแต่ก็ไม่เลวร้าย <coughs> นายกก็ให้สัมภาษณ์ เปิดโรงพยาบาลบุษราคัมยอมรับสะเทือนใจเห็นหมอพยาบาลนอนหลับอยู่กับพื้นขอชื่นชมใจ ตัดพ้อสิ่งที่รัฐบาลทำอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ก็ไม่เลวร้ายที่สุด นะครับอันนี้ก็คือนายกว่านะฮะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ทุกวันนี้ไม่เคารพกฎหมายแล้วทุกวันนี้ไม่กลัวกันแล้วนะครับ นะครับ นะฮะ เพจอีจัน นะครับออกมากราบขอโทษนะฮะ ในการนำเสนอข่าวกรณีคุณออนอุมานักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโพสต์ถึงการแถลงข่าวของหมอทวีสิน โดยในเนื้อข่าวดังกล่าวมีข้อความคลาดเคลื่อน นะครับจากการแถลงข่าวของหมอทวีสินจนทำให้เกิดความเข้าใจผิด ก็ออกมาขอโทษนะครับนำเสนอข่าวคลาดเคลื่อนอีจัน นะครับก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยแล้วครับตอนนี้ครับ นะครับต้องระมัดระวังกันนะครับ พรุ่งนี้โทรปรึกษากฎหมายได้กี่โมงก็ได้ตลอดนะตั้งแต่9 โมง นะครับเบอร์ก็อยู่ที่หน้าเฟซนะคนจะปรึกษากฎหมายอะไรนะ นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็พวกคดีฉ้อโกงประชาชนอะไรเยอะนะหลอกลวงเยอะ ต้มตุ๋นปลอมเอกสารต่างๆพี่น้องต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังกันฝากด้วย อีกเรื่องตะกี้อาจารย์ออสนักวิทยาศาสตร์โพสต์ บอกว่าลูกหนี้ของเขาที่เป็นนักข่าวช่องหนึ่งเนี่ย ที่เขาไปร้องเรียนไว้ตอนนี้ นะ สถานีโทรทัศน์ได้เชิญออกแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็เป็นนักข่าวครับ มีหน้าที่เชิญแขก นะครับแต่ทำไมฮะ ไปยืมเงินไปหลอกเขาร่วมลงทุน นะครับแล้วเสร็จแล้วถึงเวลาไม่คืนเงิน นะครับไม่คืนเงิน จนมีคำพิพากษาถึงศาลฎีกา ก็ยังไม่ยอมคืนอาจารย์ออสก็เลยไปร้องเรียนที่ สถานีโทรทัศน์จนถูกให้ออกแล้ว เพราะนั้นใครเป็นนักข่าวเนี่ยก็ต้องเป็นคนดี นะครับเป็นหนี้เขาต้องใช้แขกรับเชิญไปร่วมรายการดันไปยืมเงินไปชวนเขาชักและร่วมลงทุนเสร็จแล้วก็เบี้ยว แพ้คดีก็ ไม่จ่าย สุดท้ายก็โดนเชิญออก ก็ดีใจกับอาจารย์ออสนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินหรือเปล่า นะครับนักข่าวที่มันไม่ดีเดี๋ยวนี้ก็เยอะ เป็นนักข่าวก็อาศัยความเป็นนักข่าวนี่ก็ไปไงไปกู้หนี้ยืมสินเขา ไปยืมเงินไปหลอกเขา หลอกร่วมลงทุน นะครับ นะเยอะแยะ นะครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะ นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ นักข่าวที่ไม่ดีก็มีเยอะดีก็เยอะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ <coughs> นะครับใครมีอะไรก็ถามมาได้นะฮะ นะครับเรียนเชิญนะครับ สบายๆนะครับ เชิญนะครับ ที่ดินสปก.ยังซื้อขายกันเป็นเรื่องปกติเหมือนไม่ผิดอะไรเลยคนสมัยนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ที่ดินสปก.มันซื้อขายไม่ได้ นะครับที่ดินสปก.ซื้อขายไม่ได้ เขาห้ามซื้อขาย ยกเว้นตกทอดมายังลูกสายโลหิตเท่านั้นบุตรบุญธรรมยังไม่ได้เลย ใครอย่าไปหลงเชื่อนะครับ คนวิพากษ์วิจารณ์ อะไรเนี่ย อาจารย์วันนี้ไม่ใส่แว่นตา นะครับไม่ได้ใส่ครับ นะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ วันนี้สุขภาพไม่ค่อยดี นะครับความเร็วไม่เกิน120ใช้ได้ทั่วประเทศไหมครับไม่ได้ครับวิ่งได้แถวอยุธยาเท่านั้น นะครับเท่าที่ผมทราบมา ถนนที่วิ่ง120ได้ก็มีแถวอยุธยาแถวบางปะหันแถวอะไร นะครับมีกฎหมายแต่ไม่มีถนนจะวิ่ง มีที่เดียวประเทศไทยจุกรูนะครับ นะบอกให้วิ่ง120จะไปวิ่งที่ไหนแล้วไม่มีถนน นะครับ พอวิ่งไปแม่งก็จับแค่นั้นนะ ประเทศไทยแม่งน่าอยู่อย่างเงี้ย คนบางคนถึงบอกไอ้เหี้ยย้ายประเทศดีกว่า มอเตอร์เวย์วิ่งได้เหรอครับ120อ๋อยังวิ่งได้นะ นะครับสวัสดีคุณสรณาคม นะผู้สื่อข่าวพรรคพวกผม ฉีดวัคซีนยังค่ายี่ห้ออะไร ขอปิดเป็นความลับก่อน ตำรวจสามารถยึดรถ ข้อหาท่อดังได้ไหม แต่ไม่มีเครื่องวัดเสียง ถ้ามันไม่มีเครื่องวัดเสียงแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าดังเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ตำรวจพวกนี้มันก็ไปทำให้เขาด่าเนี่ยหอกหักเลย ผมนี่เป็นคนเชียร์ตำรวจนะ เนี่ยจับเขาเสียงดังแล้วมันไม่มีเครื่องวัดแล้วมึงจะไปจับเขาทำไมจับความเร็วแต่ไม่มีกล้อง นะเดี๋ยวก็ฟ้องกลับขี้แตก กูระเบื่อกับคนพวกนี้ เอาโฉนดไปขายฝาก ครบ1 ปี อะไรวะเนี่ย อีกเดือนหนึ่งจะครบเวลาเราสามารถต่อ สัญญาได้ไหม ถ้าเขายินยอมก็ต่อได้ถ้าเขาไม่ยินยอมก็ต่อไม่ได้ ยักยอกรับสารภาพก็ติดคุกประมาณ6 เดือนโดยทั่วไปนะ ฉีดไฟเซอร์แน่เลยครับอาจารย์ ช่วงนี้ไปที่ไหนก็ถนนโล่งครับใช่ครับเสียงเบานะครับ เสียงเบานะครับ อ่านให้กระฉับกระเฉงหน่อยครับ นะ วันนี้สุขภาพไม่ค่อยดี คดีคุณเอ๋ไปถึงไหนแล้วก็ยังไม่คืบหน้านะคดีน้องชมพู่เป็นไงก็ยังไม่คืบหน้า นะครับ นะ <coughs> นะครับ ใครมีข่าวสารอะไรจะถามก็เชิญครับ วันนี้อาจารย์ดูเหนื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณครับวันนี้สุขภาพไม่ค่อยดี นะครับ วันนี้ก็เอากันสั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่วันนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีกันก่อน นะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ